Maybe a big opportunity. Still a lot to do. Oh, it's a foul! The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน
เฮ้ย ผมว่าเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
เฮ้ย จ่ายเลยเนี่ย
เชื่อผมคนรออยู่
มั่นใจเลยบร
เต็มที่เกมมาแล้ว
บอลเข้าก็ตรงดิครับ
เติมเพื่อน เติมความสนุกคอบอลข้อเดียวกัน
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราได้ สิบหก ทีมใช่ป่ะ เราได้สิบหกทีมสุดท้ายเรามาคาดเดากันว่า
เออไปทีละกลุ่มทำไมวะ กูจะไป โอเค ทีมไหน
ใครจะเข้าแปดมั่ง
โอเค
อ่ะเอาอันบนก่อนเลย สเปนจอร์เจีย
เขาอัดฉีดเลยนะ อดีตนายกเขาอดีตนายกหรือนายกคนนี้ไม่รู้สี่ร้อยล้าน
ใช่พอพอพอเข้ารอบนี้
อดีตนะ เออมันสี่ร้อยล้านอ่ะ
โอ้ย
อืม
คือหมายถึงว่าถ้าชนะแมตช
เออ ถ้าชนะแบบเนี้ย
์ชนะสเปนเข้าไปรอบแปดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าอันนี้ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ของเขาแล้วนะ
แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วตอนนี้คือดาวซัลโวคือทีมเขาด้วยนะ
อืม
ดาวซัลโวสูงสุดดาวสามลูกอ่ะผมคิดว่ายังไงก็สเปนแหละ
เออใช่ยิงสามลูกยิงสามลูก
ถ้ามองตามหน้าเสือตอนนี้นะ
อ่ะ
เออผลสเปนก็ผลงานดีด้วย
ใช่อ่ะตอนนี้ตอนนี้ ผมว่าสเปน
ลงมาไปเยอรมันกับสวิตเฮ้ยเดนมาร์กดิ
เยอรมันเดนมาร์กเดนมาร์กเดนมาร์ก
ก็ต้องไปเยอรมันอ่ะเยอะ
ก็น่าจะเป็นบอลคู่ที่มันมากอยู่คู่หนึ่ง
เออเยอรมัน เยอรมันก็ร้อนแรง แต่เดนเดนมาร์กได้ความเก๋า
แต่
ดูแต่เกมที่เล่นกับอังกฤษ
อ่าใช่ใช่ที่กดกันไม่ลง
อ่านะ ใช่
เยอรมันได้บัฟเจ้าภาพด้วย
ถูกต้อง
ได้ความเป็นเจ้าภาพและความมั่นใจในฟอร์มที่ดีของตัวเองมาตลอด
ถูกต้อง
เยอรมันเข้าแน่ๆ อันนี้
อ่ะเยอรมันจะไปเจอกับสเปนต่อมาสโลวีเนียเจอกับโปรตุเกสอ่ะอันนี้เนี่ยผมว่าสุดท้ายโปรตุเกสตอนนี้เมื่อแมตช์ล่าสุดที่เขาแพ้จอร์เจียเขา
ต่อไป ผมว่า
rotation ยกทีม อันนี้ตัวหลักจะกลับมาหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็ยังศักยภาพดีกว่าเยอะผมว่าชนะ
ผมก็เชื่อว่าผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นศักยภาพน่าจะดีแล้วก็แมตช์ล่าสุดก่อนเข้ามารอบนี้เขาไปแพ้จอร์เจียมาถูกป่ะผมเชื่อว่าแมตช์นี้ยังไงเขาก็น่าจะมีแบบ
ใช่ ถูกต้อง เออ
พลังงานในการที่จะต้องเอาชนะแล้วมันเป็นรอบแบบสำคัญของเขาด้วย
ใช่ รอบน็อกเอาท์แล้วไงมันแพ้ไม่ได้แล้วไงทีเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
โปรตุเกส
อ่า
ใช่ป่ะฝรั่งเศสเบลเยียมป่ะ
ใช่ คู่นี้คู่มันเลยเหมือนกันนะ
คู่นี้คู่
บิ๊กแมตช์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลยอ่ะ
ผมว่าเออน่าจะห้าดาวอยู่
ใช่ เพราะไม่มีคู่ใหญ่เจอกันเลยไง
ผมก็คาดเดาคู่นี้ว่าเป็นฝรั่งเศส
ผมไม่คิดว่าฝรั่งเศสมีทีเด็ดทีขาดมากกว่าเบลเยียมถ้ายังใช้ลูกากูอยู่เนี่ย
ใช่ไหม นี่เหมือนกัน
โอกาสทำประตูได้ค่อนข้างยาก พูดตรงๆ ไม่ได้บูลลี่
คุณด่าลูกากูอะ
จับบอล <laughs> บุ้ง
ถ้าไม่มี วี เอ อาร์ เขาสามลูกอะนะ
ก็มัน off <laughs> ไม่มีก็อาจจะ off ด้วย
คุณเห็นที่เดอะบอยจ่าย
เห็นเราคุยกันแล้ว
เดอะบอยจ่ายที่เราคุยกันเดอะบอยจ่ายทะลุไป
สวยมาก
ลูกากูเป็นนักเตะตัวใหญ่ที่ speed เร็วมากนะเขามี speed มีแบบทักษะ
อ่า มีความเร็ว เออ อ่า
มีไหมทักษะ
ทักษะก็พอมี
พอมีพอมีมีอยู่แล้วไหมเขาไม่ได้
ถือว่ามี มีความแข็งแรงและมีความเร็ว
มีความแข็งแรงแล้วมีความเร็วเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่แบบหาน้อยมากนะที่ตัวไซส์นี้จะ speed แบบนี้
แต่เออ ใช่
วิ่งเบียดกองหลังแทรกกลางเข้าไปหลุดแล้วได้บอลด้วยเดอะบอยจ่าย
อ่า แซงไปถึงประตู
แล้วยิงยังไง
ยิงแป๊ก เปล่า ประตูรับแบบ
บท ยิงบทซ้ายกูหัวเสร็จอุ้ยแล้วหันมาหาหันมาหาเดี๋ยวบอลแล้วทำท่าไง
เดอะบอย
นี่
ท่าเก่งเลย มึงไม่ต้องชมเขานี่คือมือจ่ายอันดับหนึ่งของโลกมึงทำให้ได้ก่อน
ถ้าเกิดเป็นผีเห็นผีอะ เราเอาไปตัดออกนะ เราเราซอยทิ้งนะเพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะรู้ว่าเราเราด่าคนอื่นเขาขอโทษลูกกูก็
<laughs> ซอยทิ้ง เดี๋ยวคนดูจะรู้ เราด่า เราก็จะขอโทษดูเออครับอ่ะ
โทษ อ่ะไปฝรั่งเศสนะจะเข้า
ฝรั่งเศสเข้าไปเจอกับโปรตุเกสในรอบแปดทีมสุดท้ายโอ้โหห้าดาวอีกแล้ว
ห้าดาวอีกต่างหากคู่นี้ไปฝั่งขวาบ้าง
โรมาเนีย
โรมาเนียกับเนเธอร์แลนด์
ผมอะคิดว่าเผลอๆไม่แน่มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะเกมนี้
เฮ้ยคู่นี้คุณคุณเดาโลปะ
ไม่แต่ผมให้เนเธอร์แลนด์
อ๋อผมก็ให้เนเธอร์แลนด์
แต่ในใจลึกๆโรมาเนียก็มีโอกาสนะ
ก็ถือว่าเอาจริงๆผมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดวัดจากวัดจากหน้า
ครับ
เนเธอร์แลนด์ดูเหนือกว่าด้วยด้วยดีกรีด้วยอะไรอย่างนี้แต่ผมว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงด้วยฟอร์มอะ
ใช่ ชื่อชานอาใช่ อืม
ผมว่าสูสี
สูสีสูสีเลย
ผมว่าสูสีเพราะผมว่าเนเธอร์แลนด์ยูโรรอบนี้มีความแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้
สูสีเลย ไม่เออความความไม่คมเฉียบขาดไม่มีไม่พร้อม
ไม่คม เอานักบาสมาเป็นกองหน้า
นักบอลมันไม่ได้ใส่ที่ค่ายเฉยๆโอเคผมเนเธอร์แลนด์เหมือนกันแต่ว่าคู่ต่อไปเนี่ยออสเตรียเจอกับตุรกี
เนเธอร์สำหรับผม ต่อไป ขู่คู่นี้
สูสีสุดๆแล้วผมจะบอกว่าผมเชื่อมั่นออสเตรียมากกว่าด้วยผมบอกตรง
สูสีเลย จริงป่ะอ๋อคู่นี้คุณมีความเห็นไม่ตรงกับผมนะคู่นี้
ๆไม่ตรงคู่นี้ผมออสเตรียเลย
ผมให้ตุระ
ตุรกีเนี่ยโอเค
ใช่ผมให้ผมให้ตุรกี
อ่าแต่ผมเชื่อสุดท้ายเนี่ย
อ่ะคู่นี้มันคู่นี้มัน
เออคู่นี้มาแต่ผมว่าถ้ามองนะก็คือคิดว่าออสเตรียใช้ความการการเรียกอะไร gegenpressing ของของราฟลังนิกเนี่ยเล่น
ใช่ใช่คือคือต้องบอกว่า
เชียร์ในเก่า
ยูโรรอบนี้ราฟรังนิกได้ได้เสียงชื่นชมเยอะมากนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเขาทำให้ออสเตรียเล่นเล่นดีมากเล่นมันมากจริงๆแล้วเราดูแล้วแบบ
เล่นดีถูกต้อง อืม
เออมันระบบโดยแท้อะ
ใช่ตัวผู้เล่นไม่ต้องมี
เออ
star มีซาบิเซอร์คนเดียวที่ดังสุดอะที่ผมคิดว่าน่าจะดังสุดแล้วก็แต่ว่าทุกคนช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ซาบิเซอร์ผมเสียดายมากเลยแมนยูไม่เอาไว้
อืม ผมชอบผมชอบคิดว่าเป็นออสเตรีย
ผมคิดว่าเป็นออสเตรีย
ผมให้ตุรกี
เพราะฉะนั้นเนเธอร์แลนด์จะเจอกับโอ้โหระหว่างออสเตรียกับตุรกี ต่อไปเป็นอังกฤษกับสโลวาเกียเอออันเนี้ยคุณอ่ะคุณพูดดิว่าคุณมั่นใจขนาดไหน
ผมให้สโลวาเกีย
<laughs>
ผมให้อังกฤษ
มันก็ต้องผ่านได้แหละวะ
ถ้ามึงผ่านไม่ได้มึงก็
เออ
ไม่รู้จะพูดยังไง
โอเคงั้นเหตุความเห็นตรงกันคือทีมชาติอังกฤษจะชนะสโลวาเกียแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นสวิตเซอร์แลนด์เจออิตาลีครับสูสีมาก
คู่เนี้ยผมให้สวิต
คู่เนี้ยผมให้อิตาลี
เอ้ย
อิตาลีเนี่ยทีเด็ดน้อยมากครั้งนี้แต่ <laughs> เป็นไง
<laughs> พูดเหมือนที่เด็ดเยอะ
เออน้อย
มึงปูมาเหมือนเยอะ
ปูว่าน้อยเลยแต่สไตล์การเล่นของอิตาลีเนี่ยคือชัดเจนเรื่องของการเล่นเกมรับ
ใช่แล้วเขาว่าอิตาลีเนี่ยเป็นบอลที่พอเข้ารอบลึกแล้วอะ
ใช่
มักจะมีแบบ
อ่า
พลังงานแฝงมักจะเคี่ยวลากดิน
ถูกต้องนี่ เขามีประสบการณ์ในการเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆใช่
แต่ก็แต่ก็นี่ก็เป็นเรื่องจริงแต่ผมแอบรู้สึกว่าความร้อนแรงของสวิตอาจจะอาจจะเอาจริงด้วยด้วยหน้าเนี่ยอิตาลีดูเหนือกว่า
เออ อืม ใช่
แต่ว่าด้วยความที่ผมว่าปีนี้บอลม้ามืดหรือว่าบอลทีมที่เป็นรองอ่ะ
อืม
มักจะทำได้ดีผมก็เลยให้สวิตครับ
อืม ไม่มีปัญหาได้เลย
เพราะว่าภูเขาสวยนาฬิกา
ฟุตบอลในสนามเท่านั้นเอง
โอเค
ไม่คุณไม่นึกถึงประเทศด้วยคนน่าจะสวยเพราะว่าเขาจะแบบ mix mix หน่อย
คนมีรัสเซียไม่มีรัสเซีย
ไม่มีไม่มีทำไมรัสเซียสวยอ่ะ
รัสเซียสวยผมเคยไปประเทศรัสเซียนะผมเคยไปดูฟุตบอลโลก
ผม ผมก็เคยไป
เฮ้ยฟุตบอลโลกที่รัสเซียปะ
ใช่
ผมไปดูฟุตบอลโลกที่รัสเซียมา
ผมเคยไปเหมือนกันที่รัสเซีย
ประเทศเขาสวยไหมล่ะ
สวยมากขาวจั๊วเลย
หิมะตก
ลงเบียร์สถานีเลย
ไปกินเขาเรียกว่าอะไรนะสสโตกานอฟ
<laughs> เอ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็นอาหารประจำชาติเขา
จริงป่ะ
จริงอ้าวคุณไม่ได้กินเลยเหรอ
ไม่ได้กินผมจำไม่ได้ผมไปต้องจับตัว
เขาเรียกว่าสโตกานอฟมั้งมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นไก่อยู่ในน้ำสตูอร่อย
อร่อยป่ะ
แล้วอาหารรัสเซียแบบราคาราคาไม่แรง
ไม่ไม่แรงไม่แรงใช่ใช่อ่ะ
เออ อ้าวกราฟิกไม่มีภาพสโตกานอฟขึ้นเหรอ
<laughs> มึงไม่บอกเขาก่อน <laughs> ได้แปดทีมสุดท้ายเข้าไปแล้วในความคิดของเรานะอ่าอ่าในความคิดของผมกับเก๊อาจจะไม่ตรงกันบ้างบางทีม
ในความคิดของเราในความคิดของเรา อ่ะเดี๋ยวก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบที่ดูทาง YouTube อยู่แล้วแบบรู้สึกว่าอันไหนจะแบบผิดแปลกจากเราคอมเมนต์กันมา
เออ เออ ที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาเออเดี๋ยวเราไปต่อ
เออ ไปเรามีคอนเทนต์ที่น่ารักน่ารักของ
เฮ้ยเรื่องที่น่าสนใจเป็นเป็นเป็นเกร็ด
เราอ่านเรายังรู้สึกว้าว
เกร็ดความรู้
ใช่ใช่
ไม่ใช่เกร็ดความรู้เลยเป็นคอนเทนต์น่าสนใจถูกแล้ว
เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจที่น่ารักของยูโรรอบนี้
ใช่แล้วก็คือเรื่องแรกเลยครับอันนี้เป็นเรื่องที่รู้สึกประทับใจคุณพ่อเนี่ยทำตามความฝันของลูกชายครับใส่เสื้อสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีไปดูฟุตบอลยูโร
คุณเป็นไง
สองพันยี่สิบสี่
คุณ
แล้วทำไมถึงทำไมถึงไปดูใส่เสื้อลูกไปดูดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกเขาอะเสียชีวิต
โอเค เพราะอะไรเพราะอะไร โหอันนี้แบบ
อืมอยากแบบไปสานฝันแทนลูกที่ขนลุกเลย
เออ
คือเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเดินทางไปประเทศเยอรมันครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยสวมเสื้อสวนกุหลาบที่เราเห็นในภาพเลย
เพราะลูกเขาอยู่สวนกุหลาบ
นะสวนกุหลาบธนบุรีใช่ครับเข้าชมเกมที่อังกฤษเนี่ยเสมอกับสโลวีเนีย
แล้วลูกเขารักทีมชาติอังกฤษมากลูกเขาชอบทีมชาติอังกฤษ
ศูนย์ศูนย์ ถูกต้อง ซึ่งซึ่งทีมชาติอังกฤษเนี่ยเป็นทีมที่ลูกชายของเขาเนี่ยรักมากครับเสียชีวิตไปเมื่อลูกชายเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อช่วงต้นปีดังนั้นเขาเลยสวมเสื้อของลูกชายเนี่ยครับแล้วก็ชูธงชาติไทยเพื่อเป็นการสานฝันแทนลูกชายที่จากไปหู
อืม โอ้ยคุณพ่อครับสุดยอดน่ารักมากนะ
แสดง ก็ Facebook ของคุณพ่อใช้ชื่อว่าหม่อมตั้มนะครับ
ใช่แล้วแล้วคุณพ่อถือธงชาติไทยด้วย
โอ้โหนี่ซาบซึ้งมาก
เยี่ยมครับ
สุดยอดคุณพ่อครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
คุณพ่อน่ารักมาก ใช่ครับขอให้ขอให้ทีมชาติอังกฤษได้แชมป์
ได้น้องน้องจะได้ happy
ใช่ครับแต่ของอิตาลีหน่อย
เรื่องของกฎเหล็กของทีมชาติอิตาลี
ไปอิตาลีหน่อย
ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำลูเซียโน สปาเลตตินี่นายใหญ่ของทีมชาติอิตาลีนะครับเออออกกฎสี่ข้อสำคัญออกมา
ยังไง
นักเตะเนี่ยห้ามเอาเครื่องเกม PlayStation ไป
หุยเพห้าห้าม
เพราะว่าบางทีเล่นกันเนี่ยนอนดึกไงเล่นเยอะแม่งพอจะเฮ้ยเอ้ยขอเกมว่าแม่งไม่ชนะทีว่าวิ
เอ้ยคุณเอ้ยเอ้ยเอาที่ใส่ตัวเองมาใช้แล้ว
จะด้วยไป ผมเคยเป็น
เอาเกมเอาเกมไปแคมป์
ผมเคยเป็นแต่ผมเล่นที่บ้านแต่ผมโมโหแล้วก็เฟี้ยงจอยแต่ผมก็เคยทำอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีบอกเลยว่าน้องๆอย่าทำ
อ๋อ อ่ะไหนรีซอร์ลองเล่ามุมที่ไม่ดีของตัวเอง
ผมเล่นเกม แต่ไม่ได้เล่นเกมฟุตบอลผมเล่นเกมเขาเรียกว่าเป็นเกมยิงๆกันสร้างทีมขึ้นมาทุกคนแต่งตัวเป็นออนไลน์นักเตะทีมที่ผมอยู่ตอนนั้นผมจะไม่พูดชื่อว่าทีมไหน
เหรอ อ่า
ถ้านักเตะคนนั้นฟังอยู่ก็จะรู้ว่าอยู่ว่าเล่นเกมนี้กันอยู่ทีมไหน
อ่าว่าเล่นเออเล่นด้วยกัน
เล่นเลยปุ๊บเข้าไปออนไลน์ใส่หูฟังเฮ้ยไปเจอกันลุย
ปับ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 
เดินขึ้นไปเฮ้ยซ้ายซ้ายขวาขวาขวาเฮ้ยโอ้โห
ปับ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 เฮ้ยถอยเดี๋ยวกูขว้างระเบิดให้ตังเฮ้ยปับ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 ฟิวฟิวฟิวตุบ
เฮ้ยเฮ้ยให้ตายเฮ้ยให้ตายโอ้โห ตาย เริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่เฮ้ยเฮ้ย
เริ่มใหม่เฮ้ยไปไปตับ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 เฮ้ยมึงโดดดิหลบดิเอ้ยระเบิดเหี้ยตุ้มเอ้ยมึงหลบดิเอ้ยมึงซ้ายกูบอกให้ซ้ายกูบอกให้ซ้าย
เฮ้ยด่านนี้เอ้ยเอ้ยโอ้ ยเอ้ย เอ้ยมึงซ้ายซ้ายดิขวาเฮ้ยขวาขวาโอ้โห ตาย
ตายเริ่มใหม่
แม่งก็ไม่จบสักทีอ่ะมันผ่านด่านไปเฮ้ยคืนนี้เอาเกมสุดท้ายเฮียจะตีสองจะตีจะตีสองแล้วเกมสุดท้ายไอ้เฮียพรุ่งนี้แข่งเกมสุดท้ายนะโอเคไป
อ่า เกมสุดท้ายนะยัง
ไอ้เฮ้ย
อีกเกมไหม
แต่ฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่
ก็เลยชวนน้องเล่นอีกเกมหนึ่ง
นอนไอสัตว์
อ๋อ ผมเคยเป็นตอนแต่งหน้า
แต่ผมก็พาจะฮะ
ถ่ายละคร
ทำไมอ่ะ
อาร์ โอ วี ชื่อกรุ๊ปมีชื่อว่าตีแม่มเลย
เอ้ย
ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนักแสดงหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมที่อยู่ช่องสาม
อุ้ยเริ่มแคบ
แคบไหม
เป็นแคบแล้ว
เคยเล่นซีรีส์ด้วยกัน
หุย
อุ้ยแคบเลย
ซีรีส์นี่คือเหมือนละครที่เป็นซีรีส์
ในละครเลยซีรีส์ที่เล่นด้วยกันหลายๆคนแล้วผู้ชายมารวมรวมกัน
ที่เล่นหลายๆตอนอ่ะ อุ้ย
หูยชัดเลยแต่งหน้าอยู่
ชัดเลย รู้เลย
มีเพื่อนผมคนนึงผมไม่ขอพูดชื่อ
โอเค เพื่อนคุณนะไม่ใช่น้องไม่ใช่พี่
เพื่อน
เพื่อน
มีหนวด มีอยู่คนหนึ่ง
ชัดเลย
แต่งหน้าอยู่ ไอ้เกตตีตีตีป้อมกลางแตกแล้วชื่อผู้ชายผู้ชายชื่อเด็กผู้ชาย
ชื่อแบบผู้ชายผู้ชายป่ะ มึงพูดชื่อไปเถอะ
ป้อมกลางแตกแล้ว ป้อมกลางแตกแล้วเอ้ยมึงไปบนมึงไปบนไม่เอากูอยู่ล่างเฮียกูวาร์ปไม่ได้
วันนี้ เออ กูวางไม่ได้
เล่นกันอยู่สี่ห้าคน
ผมสั้นๆหน่อย
เออ โอ้โห
วันนี้วันเห็นมัน
มันมาก
ตีตียุง แต่ไอจีอะ
ในโซเชียลเหรอโอ้เพื่อนผมใส่คอนเทนต์
โอเคโอเคชอบชอบ
ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อ
ไม่เอ่ยชื่อไม่ชื่อไม่ชื่อ
มีคนชื่อพิษณุบ่นอะไรกันงงนะ
พิษณุเหรอ
พิษณุไหนอะ
มีมีเนี่ยพิษณุนิ่มสกุลเนี่ย
อยู่ใน ในยู
นักร้องอ่ะนักร้องอ่ะ
ยูทูบเหรอ YouTube เหรอ
ยูทูบเบอร์อ่ะนักร้องอ่ะ
เออยูทูบเบอร์หลังบอลรอ
อดีต เอ เอฟ อ่ะ
ที่เห็นบอกจะทำเพลงอะไรใหม่นะจะออกเพลงนะ
อดีตเอ เอฟกล้ามใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
อ๋อแต่เห็นไปเล่นฟิตเนสก็ไปก็ไม่เห็นก็ลงแต่ story ลงรูปแต่ไม่กล้าไม่ขึ้นเลยนะ
พี่บอยสวัสดี พี่บอยสวัสดี เขาอาจจะลงก่อนเราค่อยเล่นเปล่า
หรอ
ลงก่อนเราค่อยเล่น
มีก็เห็นก็บิดแขนบิดแขนแต่เขาไม่ได้
นี่คือผมไม่ค่อยได้เล่นฟิตเนสเท่าไหร่ด้วยช่วงนี้
เออ
แบบ
ผมก็ไม่ค่อยได้แบบ มันแข็งแข็งทำไมมันเออก็ไม่ได้เล่นเยอะขนาดเขาทำไมมันแข็งแข็งแข็งมันใหญ่ๆ
พี่บอยสวัสดี
พี่บอยสวัสดีครับ มิก้าบอกว่าแอชลีโคไปเปล่าแอชลีโคไม่ได้มา
แอชลีโคเหมือนจะเจ็บแอชลีโคเจ็บ
แอชลีโคอยู่ ใช่อยู่สมุย ไปซ้อมที่สมุยอยู่สนามมารีน่า
ลุงบอยไปอีกแล้วเขาบอกว่าช่วยวิจารณ์ให้รู้เรื่องหน่อย
คุณ
ดูบอลหรือเปล่าพี่บอย
คุณดูบอลเป็นหรือเปล่าก่อนดีกว่าอนุนิ่มสกุลคุณทำไมไม่ใส่รูปมาด้วยอ่ะ
เขาเอาไว้ส่องไง
ช่วยวิจารณ์ให้รู้เรื่องหน่อยครับใช่เพราะคุณไม่รู้เรื่องฟุตบอล <laughs> พี่บอยเดี๋ยวผมจะชวนพี่บอยมาดูเฮ้ยชวนพี่บอยมาดูบอลดีกว่า
พวงคุณพูดไปเรื่อยเขาพูด
พวงคุณไปเนี่ยเขาพิมพ์เอาพิมพ์พิมพ์ผิดไปโทษทีดิเขาบอกพวกคุณไปเรื่อย
เขาบอกว่าพวกคุณพูดไปเรื่อยใช่ครับพี่
หัวเราะ
พี่บอยโดนโดนลูกเพจด่าอย่าไปบ่นแกนะแกแซวเล่น
ไหนอ่ะเอ้ยคุณ
เฮ้ย
คุณหมิวคุณหมิว
คุณ คุณอย่าอย่าด่าอย่าด่าพี่บอยคุณอย่าด่าพี่บอยนะ
อยากซีเรียสครับอำเล่นนะ พี่บอยโดนด่า คุณหมิวคือพี่บอยเขาแกล้งเราครับเขาเฮฮาอยู่แล้วเขาสนุกสนานเขาชอบแกล้งเขาชอบแกล้งเขาน่ารักอย่าไปว่าพี่บอยคุณหมิว
พี่บอยเขาน่ารักครับ พี่บอย พี่บอยอย่าหนีนะ
ห้ามไปห้ามไป
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าหนีอย่างนี้
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
อ่าเอ้ยมีคนบอกอย่าว่าลุงค่ะ
เอออย่าว่าลุงค่ะลุงน่ารักพี่บอยน่ารักก่อนเคยเล่นละครกับเกสด้วยเคยเล่นละครกับผมด้วย
เอ้ยแต่พี่บอยเขายัง เออน่ารักน่ารักมาก เคยเล่นโอ้ยเล่นละครกับผมตั้งแต่ผมแบบเข้าวงการใหม่ๆเลย
เขาเคย featuring กับผมด้วยใช่เคยขึ้นเวทีกับผม
โคตรน่ารัก
ใช่พี่
นี่ไงมีคนบอกว่านี่ไงไม่ลงรูปประมาณว่าแบบไม่เอารูปตัวเองขึ้น
แมวลูกขึ้นเออเขาเลยด่าเลยสมหน้าบอกแล้วมีสกุล
เอาไว้ส่องไงเออ